เวียร์ พาลูกกลับบ้านที่ขอนแก่น คุณปู่ดีใจมากได้เจอหลานสาว ทำเอาคุณพ่อลูกหนึ่งอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ถึงกับดีใจเพราะว่าได้พาครอบครัวกลับบ้านที่ขอนแก่นพร้อมหน้าทั้งภรรยาวิกกี้และลูกสาวตัวน้อยน้องวิริน โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ได้โพสต์ภาพโมเมนต์ครอบครัวสุดอบอุ่นพาลูกสาวตัวน้อยน้องวิรินไปหาคุณปู่ที่ขอนแก่นในรอบปีพร้อมกับภรรยาวิกกี้ซึ่งเป็นการรวมตัวสามเจนและได้ถ่ายรูปโมเมนต์ลงโซเชียลพร้อมกับแคปชั่นที่เขียนไว้ว่า สามเจนสี่คนมารวมตัวกันครับดีใจมากๆที่ได้พาครอบครัวกลับบ้านขอนแก่นปู่ดีใจมากๆเราสามคนก็มีความสุขมากๆครับกลับมาครั้งนี้น่าจะได้อยู่รับลมหนาวขอนแก่นยาวๆเลยครับบบ วี ไอ เค เค ไอ ไอ อี เอ็กซ์ พี แอล โอ อาร์ อี อาร์ ดับเบิลยู เอ็น วี ดับเบิลยู สิบเก้า และแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์เช่นง่าหาน่ารักมากค่ะคุณปู่คงดีใจหลานสาวมาหา แอบเห็นมีสติกเกอร์แปะคุณปู่ด้วยน่ารักที่สุดเลยค่ะคุณปู่ดีใจเลยวิรินมาอยู่ด้วยนานนท์ขอให้คุณปู่วีระสุขภาพแข็งแรงดูแล้วอบอุ่นจังขอครอบครัวที่แสนจะน่ารักอบอุ่นสามเจนลงตัวที่สุดดดขอให้ปู่วีระสุขภาพแข็งแรงเป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกหลานไปนานๆเลยนะคะรูปสุดท้ายตะมุตะมิมากค่ะตาน่ารักจังเลียขอให้คุณปู่วีระของน้องวีรินสุขภาพแข็งแรงๆนะคะขอให้คุณปู่มีสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพร่มไทรของครอบครัวไปนานๆเลยนะคะหนูวิรินคือคุณปู่คุณปู่คือหนูวิรินพิมพ์เดียวกันมากกกพ่อมีเสื้อเฮียทุกคนจริงๆแฟนคลับลูกชายตัวยงน่ารักกกคุณปู่คงดีใจมากๆคงคิดถึงลูกคิดถึงหลานเสื้อปู่วีระใส่สีดำทางนี้มีสีแดงยังใส่เหมือนกันค่ะปู่อบอุ่นจังค่ะ